บัดนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านายธนนรัตน์ พรอุดมบุญนาค ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเกวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตลุวนะคะหะเนเกหะวัตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธรวิสเม ยักขคันธพนาคาติถันดาสันติเกยังมุนิวรวจานัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตถายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงมันตมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเปเหวะอรหันเตหิสัสสหิจารุกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันโนนะมยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาสยามาติ อัตโขตาเทวตาสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาโตระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตภิกโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมัคคังสุสารทีวะเนตานิกเหตวะอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปรีคังอินทขีลังโอหะจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุโสนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเนเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอาปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารามาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารามาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมานาสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกสามิยตภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปารังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสัพพิสัมพุนโนโอทาตมานัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกเปลวัตเว ตโตอามันตยิสตาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามานุสานัทัสสานังอเปเกสตมัตถคงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานามัตถสงอเปเกนันตมัตถคงทิสาสภาพุตตะอาหงตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานัจกุมาตโตอามันตยิสตาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากีลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัตตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชคาหิโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตรัตโตปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายตสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินนานามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังตักกินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินนานามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินนานามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตละโตทกิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตตละมานะอัตถังสุวเนกเปโลวัตเวเตสังมายาวิโนตาสาอาโกวัญจนิกาสัทธามายากุเตทุเวเททุวิภูตวิภูโตสหะจันทโนกามเสโตจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเตวะติมบลูสุริยวัจสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันตพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาราสหัตตชกากัมพะลัสสตระอาคูปยคาสหยาติภิยามุนาทตรัตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภายันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสนาหิวาจายิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวะชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชาพหมหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาผลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสัมมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเทโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวทุจะเทวาอสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวะอาคูมันตวลหกาวะสูนังวสโวเสโตสโกปะคาปุรินทโทตเสเตทัตถากายาสเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังอัฏฐาคูสาภูเทวาชาลมัคคีสิกขาลิวะอริตกาจะโรชาจะอุมาปุปนิปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานัง สมานามหาสมานา มนุสามานุสุตตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนตาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวกานาสาสหะโอทาตะไคหาปามุขะอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารคชามิสกาจยสสิโน ทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาสุจิตายามากาตกาจยสสิโนสัมพิตการามเสฏฐชตินามาจะอาสวา นิมมานาลติโนอาโคอัฏฐาคูปะนิมิตาทัสเสเตสัสทากายาสเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนมะนามันวะเยนะอาคยุนเยจันเยสดิสาสหะปาวุตตชติมักขีลังโอคติมนามานาสวังทักเขโมคตลังนาคันจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปาลามโตจะปุตตะอิทิมโตสหะสันนังกุมารโลติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติทติ อุปพันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัตติโสทัสเสทะอิสระอาคูปเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสการถตมันทิยัง เอถะคันถตะปันทตะมาเคนะปันทมตุโว สมันตาปริวาเรธมาโวมุจิตาโกตินัง อิติตตะมหาเสโนกันตเสนังอเปสอิปานินาตระมหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทะนะยันโตสวิชุโกตถาโสปตุทาวติสัมพุทโธอัสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปามะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตราเกหิปกามุงเนสังโลมาปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสสิโน โมตันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยทรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัยคะคนละตนละนิสัยนิไลเส นิไลสายเสนาเมรุราชพลนรชี ชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนตนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยตุนิมิตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธาทานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคะกุลคันตกะชัยชัยคชคนนตุรงสุขรภุชงสีหพยคทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตชิตะเสนาริปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสาสุชัยยา ชยชยธรณีสันติงสทาชยชยมังคลาลัญญาภวะเคชยชยวรุณยักเขชยชยรักขเสสุรภุชเตชา ชยชยพัมเมตคณาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัตวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคีวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตะละตะโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสภาชยรโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัง มารัสสะจะปปิมโตปาราชโย อุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาพัมมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัง มารัสสะจะปปิมโตปาราชโย อุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัง มารัสสะจะปปิมโตปาราชโย อุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอะยัง มารัสสะจะปปิมโตปาราชโย อุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอะยัง มารัสสะจะปปิมโตปาราชโย อุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอะยัง มารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอาปาราชิตาปลังเกสีเสปทวีปุคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอคปโตปโมทติ สุนัขตังสมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสมุหุตโตจะสุยิตังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิชีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐารถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพพิหิยติภิสุนันตุโพโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรัฏฐายุตตกาเลภวสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวะเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติททันเตสิเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิปัชติอุตตานิกาโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิปัชติอุตตานิกาโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิปัชติอุตตานิกาโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมันตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุภโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาสีเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภเตกรัตโตติ สันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจีรัง ร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงขรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสมโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสาเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมะลิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสตาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรเตถวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌะนวกาจะภิกขโว สารามิกาธานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลบุชาเยปิจะอันตสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิญญาณิกันธัมมวรังปจิจจเต สัพเพปิทุกขสกาโลตุสังขยัง ถาตุจีรังสัตตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสตานังสมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา พยาปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน อิทาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ ขัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสหนึ่ง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสอง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสห้า สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสหก สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสเจ็ด สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสแปด สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ